น้ำนะครับ
เชิญทางนี้นะคะ
พร้อมหนึ่งสองสามลงเลยครับ
โดด
อ่านะครับ
ลงไปแล้วพร้อมขวดน้ำ ชนกัน
เชิญน้องตัวเล็ก
เดี๋ยว อุปกรณ์ถามรบกวนถามครูครูหมีก็ได้ค่ะว่าขวดน้ำเนี่ยเราต้อง ต้องอยู่ตำแหน่งไหนของร่างกายบ้างคะ
ก็มีได้อยู่หลายส่วนนะครับหนึ่งเราจะกอดไว้ที่อกก็ได้นะครับ
กอดที่อกก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือเราจะเหน็บไว้ที่หว่างขานะครับหรือ
เชิญครับ
ค่ะ
จะซุกไปในเสื้อผ้า
ค่ะ
นะในร่างกายของเขานะครับ
ครับเมื่อกี้ที่ผมสังเกตเห็นนิดนึงว่าทำไมในขวดพลาสติกต้องมีน้ำอยู่ปริมาณหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อใช่
ปกติเนี่ยเวลาการเดินทางไปไหนเนี่ยเขาก็มีน้ำดื่มอยู่ในขวดอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถชูชีพเป็นชูชีพลอยตัวได้ถ้าเกิดอยู่ในทะเลนานๆเนี่ยน้ำดื่มเนี่ยสามารถช่วยประคองในการดื่ม
อ๋อ
นะครับให้ร่างกายเราไม่ขาดน้ำได้นานยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
โอ้โห มีทริคด้วยนะถ้าสมมุติว่า
ใช่เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะ
อยู่ในทะเลมีน้ำเปล่าอยู่ในขวดนิดนึงก็เอามาจิบเล็กน้อย
ครับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นวิธีของการที่ช่วยให้น้ำช่วยช่วยให้ลอยได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยเป็น
คือถ้าสมมุติว่าขวดเปล่าก็จะลอยได้ดีขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ขวดเปล่าลอยได้ดีขึ้นก็ยังมีมีคนสงสัยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ว่าขวดน้ำดื่มพลาสติกเนี่ยมันมันช่วยได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
นะครับถ้าเรามีขวดน้ำดื่มพลาสติกขวดหนึ่งเนี่ยกอดไว้ที่อกแล้วโดดลงน้ำไป
ค่ะ
แล้วก็นอนหงายนิ่งๆผมผมผมรับรองนะครับว่าหนึ่งคนหนึ่งขวดเนี่ยรอดได้แล้วยืนยันได้ว่า เป็นจริง
ค่ะ
คุยครับสงสัยนิดนึงครับว่า มันต้องใช้ขวดขนาดประมาณไหนฮะความจุเท่าไหร่ครับถึงจะช่วยชีวิตเราได้ครับ
ถ้าจะให้มั่นใจเนี่ยหนึ่งลิตรครึ่งนะครับพันห้าร้อยซีซีที่เขาแถมตามปั๊มน้ำมันทั้งหลายเนี่ย
อืมก็ประมาณขวด ขวดน้ำเปล่า
นะครับ
มันอย่างนี้อ้วนๆหน่อยนะฮะ
ทั่วไปเนี่ยนะครับ
เอ่อครับใช่
อืม
ค่ะ
ครับแต่ที่จริงแล้วขวดเล็กนะครับขวดแปดร้อยซีซีก็ใช้ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อมันมีแรงลอยตัวสูงพอที่จะประคองร่างกายเราไว้ได้เพียงแต่ว่าฝึกให้มีความมั่นใจว่ามันช่วยเราได้แน่นอนนะครับมันก็จะช่วยได้ขวดเล็กก็ใช้ได้สำหรับคนที่เป็นน้ำเก่งน้ำแล้ว
ค่ะ อืม ครูเอกคะตำแหน่งของการ จับขวดน้ำเนี่ย เป็นตำแหน่งไหนที่ถือว่าลอยตัวได้ดีที่สุดคะ
ใช่จับตรงฝามันได้จับตรงตัวขวดมัน
อืม อ่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วถ้าเด็กได้รับการฝึกเด็กจะจับที่คอขวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามากอดไว้ที่หน้าอกมืออีกข้างหนึ่งก็มากอดไว้นะครับอยู่ที่หน้าอกนะครับอันนี้คือตำแหน่งที่
ครับ
อ๋อค่ะ
หนึ่งทีนี้ถ้ากอดอยู่นานๆเนี่ยเด็กอาจจะเมื่อยเมื่อเมื่อตกน้ำแล้วยังไม่มีคนมาช่วยเนี่ย
ค่ะ
พอมันเมื่อยแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเด็กก็จะเปลี่ยนตำแหน่งจากที่อยู่หน้าอกเนี่ยเอาไปเหน็บไว้ที่ใต้หว่างขาก็ได้ครับเหน็บไปใต้หว่างขาก็นอนลอยตัวหงายเหมือนอย่างที่เด็กได้รับการฝึกลอยตัวหงายตัวเปล่ามาแล้ว
เดี๋ยวนะแปลว่าในระหว่างที่น้องเขาลอยกันอยู่เนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งทิศทางของอุปกรณ์ได้ด้วย
เปลี่ยนได้เลยครับสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยถ้าเด็กที่รับการฝึกมาแล้วเนี่ยเด็กเมื่อลอยตัวหงายได้แล้วเนี่ยกอดขวดอยู่ที่หน้าอกปุ๊บเราสามารถที่จะเลื่อนขวดจากหน้าอกเนี่ยไปเหน็บไว้ที่วางขาโดยที่ไม่ปล่อยขวดได้เลยครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่ามีขวดพลาสติกเปล่าๆฝาปิดสนิทแล้วไปลองเลยไม่ได้นะฮะต้องผ่านการฝึก่ฝนมาก่อนใช่ไหมครับเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้น้องเขานิ่งได้อย่างนี้คืออะไรฮะ
ใช ค่ะ
อืมก็คือถ้าถ้าเราฝึกให้เขาลอยตัวหงายโดยการเอ่อ เอาชีวิตรอดของตัวเองได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อมีอุปกรณ์ปุ๊บเขาก็จะเอาอุปกรณ์นั้นมาเป็นอุปกรณ์เสริมในการที่จะพยุงตัวให้เขาลอยได้นานยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับเพราะการตกน้ำเนี่ยไม่แน่เราอาจจะอยู่กลางทะเลอยู่กลางบึงโดยที่ไม่มีคนช่วยถ้ามีอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็สามารถจะทำให้เราลอยอยู่ได้นานมากขึ้น
ครับ